โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วิดีโอนี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่ด้วยกันกับโปรเจกต์Elixir นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการ เป็นแหล่งสภาพคล่องนะครับให้กับโปรเจกต์อื่นๆ โดยเฉพาะโปรเจกต์ที่เป็น DEX นะครับหรือว่า Decentralized Exchange นั่นเองนะครับผมซึ่งวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับหรือว่ามาสอนวิธีในการ ฟาร์มนะครับตัวของ Potion หรือว่าเขาเรียกว่าฟาร์มแต้มโปรเจกต์นะครับผมแล้วก็ลุ้นรับ airdrop ในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าโปรเจกต์นี้เนี่ย มีโอกาสแจก airdrop สูงมากๆนะครับผมเพราะว่าเขาก็ มีการปล่อยนะครับข้อมูลเกี่ยวกับโทเค็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าจะมีโทเค็นนะครับ ELX โทเค็นนั่นเองนะครับซึ่งตัวรายละเอียดเนาะสามารถลองมาอ่านดูได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับ เข้าใจได้ว่าน่าจะปล่อยโทเค็นมาประมาณช่วงเดือนสิงหานะครับ ซึ่งข้อมูลก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้นะครับไม่ได้เป็นคำแนะนำการลงทุนนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะลงทุนนะ ผมก็แนะนำให้ศึกษาให้ดีอีกรอบหนึ่งละกันนะครับ เพราะว่าตัวโปรเจกต์นี้นะครับก็ไม่ได้ทำฟรีเนาะนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ตัว เงินทุนนะครับผมในการเข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามา supply นะครับ หรือว่าเข้ามาฝากไว้ เหมือนกันนะครับผมอ่ะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่เป็นสายลงทุนเนี่ยก็สามารถข้ามวิดีโอนี้ไปได้ แต่ว่าใครที่เป็นสายแบบ มีทุนหน่อยหนึ่งนะครับผมหรือว่าพอมีเงินเนาะก็สามารถเอามา supply ได้ เพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็ชอบเหมือนกันนะครับโปรเจกต์ประเภทนี้มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาตามเยอะเรา supply รอบหนึ่งเนี่ยแล้วก็ฟาร์มแต้มนะครับผมแล้วก็รอรับ airdrop ในอนาคตเลยนั่นเองไม่ต้องมาทำ quest รายวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของโปรเจกต์นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็อธิบายง่ายๆ สั้นๆ อย่างนี้แล้วกันนะครับ ตัวโปรเจกต์ Elixir เนี่ยนะครับจะเป็นโปรเจกต์ที่แบบเป็นแหล่งนะครับผมในการ รวบรวมหรือว่าสำรองนะครับตัว liquidity นะครับหรือว่าสภาพคล่องให้กับตัวโปรเจกต์อื่นๆ โดยเฉพาะโปรเจกต์ที่เป็นประเภท DEX นะครับหรือว่า Decentralized Exchange นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูตัว ecosystem นะครับหรือว่าตัว โปรเจกต์นะครับที่ใช้งานนะครับผม liquidity ของแพลตฟอร์ม Elixir เนี่ยก็หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเอาไปใช้งานใน Exchange นั่นเองนะครับก็จะมี Vertex นะครับ RabbitX Bluefin นะครับ Satori นะครับ Hyperliquid DYDX นะครับOrderly Network Injective นะครับก็จะเห็นว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าสนใจเช่นกันเนาะนะครับผมแล้วก็ Raise Fund ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับลืมให้ดู Raise Fund ก็โปรเจกต์ตัวนี้นะครับ Elixir Protocol นะครับกดเข้ามาเนาะ total raise อยู่ที่ 17.6 ล้านเหรียญนะครับผมแล้วก็Lead Investor นะที่ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น Mysten Lab นะครับแล้วก็ Maelstrom นะครับผมแล้วก็อย่างเช่นสิ้นปีที่แล้วนะประมาณเดือนตุลานะครับผมก็ Lead Investor เป็น Hack VC เนาะนะครับผมก็เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็ raise fund อยู่ที่ 17.6 ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าไม่ได้น้อยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับผมฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้นะครับสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้ามาเก็ง airdrop ตัวนี้ได้ค่อนข้างที่จะชัวร์ก็คือว่าเขามีโทเค็นแน่นอนนะครับอันนี้เขาก็มีข้อมูลตัว ELX token มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นตัว governance token ของแพลตฟอร์มมันเองนะครับผมซึ่งข้อมูลเรามาอ่านดูเนาะทีนี้เนี่ยนะครับ การที่เราจะเข้ามาทำตัวโปรเจกต์หรือว่ามาเก็ง airdrop ตัวโปรเจกต์นี้นะครับต้องทำไงบ้างนะครับเดี๋ยวลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับก็จะเป็นลิงก์ referral ผมเองนะครับถ้าเกิดว่าต้องการเนาะกดเข้ามาได้นะครับผมจากนั้นก็ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับจากนั้นเนาะเราก็กดที่ตัว connect wallet ครับผม นี่มันจะมี 2 wallet ให้เรา connect นะครับผมก็จะมี Sui นะครับผมแล้วก็ตัว Ethereum นะครับลองเลือก connect ก่อนอย่างเช่นตอนนี้ผมมีตัว wallet ตัวนี้เนาะสามารถกด connect ได้เลยนะครับเพราะว่าผมเองก็แอบไป supply มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โอเคอันนี้ผม connect มาเสร็จปุ๊บนะครับผม ของเพื่อนๆตอนแรกเนี่ยมันจะมีประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะไม่มีข้อมูล global rank หรือว่า potion score พวกนี้นะครับผมก็จะเป็น 0 0 0 หมดเลยเนาะนะครับซึ่งการคอนเซปต์ของโปรเจกต์ตัวนี้นะครับการที่เราจะ ทำเพื่อเก็ง airdrop เนี่ยนะครับหัวใจหลักๆก็คือเราต้องเก็บตัว potion score นะครับ potion score คือตัวนี้ นะครับผมซึ่งไอตัว potion score เนี่ยนะครับได้จากอะไรนะครับได้จาก 2 วิธีครับผมก็ให้เรามากดที่ supply to elixir ตัวนี้นะครับ มันจะมี 2 ตัวนะครับก็คืออันที่1เนี่ยให้เราเลือกระหว่างอันที่1นะก็คือ supply ตัว USDC นะครับลงในตัว project นะครับเดี๋ยวลองกดตัวนี้ดูก็ได้ ลงในนี้ นะครับลงในโปรเจกต์ที่เขาใช้ liquidity ของทาง Elixir นะครับผมหรือว่าเราจะมา supply ไม่ใช่ supply นะครับเราจะมา mint นะครับตัวของ ELX ETH นะครับซึ่งจะเป็นตัว LP token ของแพลตฟอร์มนะครับที่จะถูก back 1ต่อ 1 โดย Ethereum มันเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราทำการ mint ELX ETH นะครับก็คือเราต้องเอา Ethereum เนี่ย มาแลกนะครับผมซึ่งจะถูก back ด้วย1ต่อ1เนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยต้องรู้ไว้ก่อนว่าเขาจะล็อกนะครับตัว ELX Ethereum ของเราเนี่ยไว้ประมาณจนถึงประมาณเดือนสิงหาหรือว่า Mainnet จะเปิดตัว นะครับอันนี้เขาก็ บอกไว้เลยนะครับผมว่าเราจะไม่สามารถ withdraw ได้นะครับจนกระทั่ง launch ตัว Mainnet นะครับในช่วงประมาณเดือนสิงหานั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไหนที่จะเอา Ethereum มา mint เพื่อแลกกับ ELX Ethereum นะครับก็ต้องดูด้วยว่าเราได้ใช้ไหมระหว่างนั้นระหว่างปัจจุบันจนถึงสิงหาเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็โอเคลุยได้เลยนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยก็มันจะได้ boost เพิ่มด้วยนะก็คือจะได้ boost เพิ่ม 50% เป็น potion boost นะครับผมที่เราจะได้เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งอันนี้ก็เลือกเอานะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมเองก็เลือกทั้งคู่เลย นะครับพอดีเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้ Connect Ethereum อ่ะเดี๋ยวผม connect ให้ดูก็ได้อ่ะโอเค คือตอนนี้นะครับ คือสมมติถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือกทั้ง2นะครับ ก็จะเป็นประมาณผมเนาะก็คือว่า deposit ทั้งตัว Ethereum เข้ามานะครับผม แล้วก็ deposit ทั้ง USDC หรือว่าไป supply liquidity บน market นะครับที่ดึง liquidity จากตัว Elixir ไปนะครับ เลือกเอานะครับ เราก็มากดที่ตัวเมื่อกี้ครับ มันไม่มีให้กดแล้วเนาะตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับมา connect ก่อนนะครับ ก็จะมี Arbitrum Ethereum Sui Wallet นะครับผมให้เรา connect นะครับตาม chain ที่เขามีให้เราเลือกตอนนี้นะ ก็จะมี Sui Mainnet นะครับ Arbitrum One นะครับผมแล้วก็ตัว Ethereum นะครับ จากนั้นเนี่ย พอเราเลือก chain เสร็จปุ๊บนะครับ อย่างเช่นผมเองเนี่ยเลือก Sui Mainnet เลือก Sui Wallet นะครับ chain Sui เนาะเราก็ มาเลือก Market อีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเราจะ supply อะไรนะครับ อาจจะดูจากตัว APY ก็ได้นะครับผมว่าได้ APY เท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะนะครับผมซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กด supply ไปได้เลย นะครับ อย่างเช่นผมจะเลือกตัวนี้เนาะ Ethereum USDC นะครับกด supply นะครับ เราก็กรอกจำนวน USDC ที่ต้องการ supply ได้นะครับผมแล้วก็กด supply นะมันก็จะมีให้เรา confirm transaction บน MetaMask หรือว่าบน ตัว wallet ที่เราใช้ใน chain นั้นๆนะครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา supply เสร็จแล้วเนาะเรามากดที่ตัว my position ได้นะครับ นี่มันก็จะขึ้นว่าเรา supply ไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้ นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เราแค่มา supply ตัว USDC นะครับใน market ที่เราต้องการ จากนั้นเนี่ยถ้าเรา supply เสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะได้ตัวของมันจะมี liquidity โชว์ขึ้นมานะครับว่าเรา supply ไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอาจจะอัปเดตช้าหน่อยนึงนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ 24-48 ชั่วโมงกว่าจะอัปเดตขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ จะมี potion score เพิ่มขึ้นมานะครับ เราแค่ฝากเข้าไปนะครับ จากนั้น potion score เนี่ยเขาก็จะอัปเดตให้เราตลอดนะครับทุกๆ 24 ชั่วโมง หรือว่า 48 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ตามข้อมูลที่บอกนะครับ น่าจะมา 48 ชั่วโมงเนาะ นะครับ หรือว่าคุณจะมามิ้นนะครับ Ethereum ELX ETH ก็ได้นะครับ โดยมากดตัวเมื่อกี้นะครับผม จากนั้นเนี่ย เนี่ยนะครับมันก็จะมีจำนวนที่เราสามารถเข้ามากรอกได้ว่าเราจะ mint Ethereum ตัวนี้มาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำต้อง100เหรียญเนาะนะครับ ซึ่งเขาก็คำนวณมาอยู่แล้วว่าอ่ะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าคุณจะเข้ามามินตัว Ethereum เนี่ย ตัวนี้นะก็ต้องฝากเท่านี้นะครับ 0.026479 497 นะครับ ก็ปัดขึ้นก็ได้นะครับ อาจจะฝากเยอะกว่านี้ก็ได้เผื่อไว้นะครับจากนั้นเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าเราฝากไปแล้วเนาะเราจะได้ตัว Mystic Chest มานะครับผมซึ่งมันก็เหมือนเป็นกล่องลึกลับอะไรเงี้ยนะครับที่เขาจะให้เราเปิดตอนที่ เป็นเวอร์ชัน Mainnet นะครับก็หลังจากที่เราทำการ supply พวก liquidity เรียบร้อยแล้ว หรือว่า deposit Ethereum เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ก็คือรอเวลาเขาเปิดตัว mainnet เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาแจกโทเค็นหรือว่ามี airdrop นะครับ เราก็รออัปเดตนะครับ ก็สามารถไปติดตามในช่อง Twitter ผมได้นะครับ โปรเจกต์ไหนที่ผม supply หรือว่าโปรเจกต์ไหนที่ผมลงเงินไปเนี่ย ผมก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเองก็คิดว่าทุกคนอาจจะบางคนอาจจะทำตามผมอะไรเงี้ยเนาะ ก็สามารถไป follow ใน Twitter ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเนี่ยจะมาทวีตให้ละกันนะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ